ผมว่าผมมา part 2เลยนะฮะตามคำเรียกร้องของน้องๆนะ ก็อุ้ยตัวอะไรวะวิ่งผ่านหน้าไป เฮ้ย part 2มีตัวอะไรผ่านมาด้วย พี่รอผมด้วยครับพี่ชายครับรอผมด้วยครับ โอ้ยให้ตายสิ ผมต้องขอกำลังใจจากน้องๆด้วยเนี่ยเพื่อจะได้มีกำลังใจในการเล่น part นี้นะขอคนละ1ไลค์นะครับเมื่อกี้มีตัวอะไรโผล่ไปข้างหน้าอย่างงี้ไม่รู้เฮ้ย อุ้ยนี่ไงตัวนี้ไงน่าจะออกมาโอ้หน้าตามันทุเรศ นั่นไงโอ้โหตัวอะไรนะ โอ้โหดู เรามีผู้กล้าหนึ่งคนเนี่ยที่ <laughs> เขาทำอะไรของเขาอะ สวัสดีพี่เอ้ยไม่มีใครปิดประตูเลยเหรอเฮ้ยโอ้โหตัวนี้โอ้โหตัวนี้โอ้ยตัวนี้มาว้า หนีพี่ชายเสียวมากเลยครับ ไอคนนี้ใครเนี่ย Can we but เขาบอกว่าอะไรอะไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ผม
Just somebody else.
ดูคนนี้เขาอยู่นะฮะเขาสู้กับสัตว์ประหลาดโคตรเก่งเลยดู 2-1 2-1 พอหนุ่มได้ตายลงไปแล้วไอ้นี่กระเทอพลาว้าว แหมแกเป็นหมาเหมือนกันทำไมไม่อุ้ยเดี๋ยวผมจะลองสำรวจเข้าไปข้างในเนี่ยฮะผมจะลองทดสอบดู นี่ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยลันเฮ้ย ปิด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  มีตัวหลุดออกมาตัวนึงอ่ะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นไง ไปแล้ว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  my friend my friend my friend เมื่อกี้ผมโดนกัดขาด้วย เสียดายขาไม่ขาดเฮ้ยต้องบอกว่าโชคดีดิขาไม่ขาดเสียดายบ้าบออะไร เฮ้ยเฮ้ยห้องนี้ไม่ปลอดภัยเราต้องปิดประตู เอ๊ะเหมือนจะเห็นคนอยู่ข้างในครับ คนโอ้โหมนุษย์ไฟ โอ้ my god โอ้โหดูดูโอ้โหมันเข้ามาใกล้มาก เข้ามาใกล้มาก เตรียมเปิดประตูหนีเลยครับพี่ชาย โอ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วนี่กันนี่แล้วแล้วแล้วมันวิ่งมาแล้วอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง โอเคผมเหมือนผมจะใส่แว่นอะไรไปอะไรก็ไม่รู้ที่มันอยู่เมื่อกี้นะ ใส่ไปแล้วไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะแต่ใส่ไปแล้วอะ แล้วนี่อะไรเนี่ย wristband เหรอ โอเค SCP-178 นะฮะเดี๋ยวเราจะลองดูกันนะครับ นี่ฮะใส่มาแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ มีเงาดำๆด้วยอ่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะ SCP-178 ฉันจะถอดยังไง โอ้โหแล้วมันมีเสียงเฮ้ย นั่นไงฮะ มันมีเงาดำๆด้วย เราไปโดนตัวมันได้ อย่านะเข้ามายิงเลยนะฉันมีปืน ถอดยังไงอะ ถอดได้ไหมอะ เฮ้ยโผล่มาอีกแล้ว เฮ้ยโผล่มาอีกแล้ว สวัสดีครับพี่ชาย คุณจะยืนอยู่ตรงนี้อีกนานไหมนู่น ลิฟต์เปิดแล้วพี่ชาย เชิญไปเลยครับ เชิญไปเลยครับ อย่าเข้ามาฉันมีวอนะ ฉันขว้างด้วยวอนะ หลอนอะผมน่ากลัวผมไปดีกว่า โคตรน่ากลัวเลย <sighs> จ้องมันนานๆหลอนมากมีใครหลอนเหมือนผมบ้างครับ มันอยู่ข้างหลังพี่ชายมันอยู่ข้างหลังไปเปิดประตูเปิดประตูเร็วเปิดประตูมันอยู่ข้างหลัง สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่บนหัวของ SCP <laughs> สักตัวหนึ่งนี่แหละนะโอเคไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ โอ้โหอุ้ย อ๋อผมใส่หน้ากากอ๋อว่าแล้วมันคืออะไรมันคือหน้ากากความตาย หน้ากากความตายมันกำลังควบคุมผมอ๋อช่วยด้วยทุกคน ตายแน่ ช่วยด้วยครับ ผมแกะมันไม่ออกเลย แกะมันไม่ออก ตาย ผมตายครับทุกคน ผมตาย ใช่แล้วผมตาย <gasps> มีศพอยู่ตรงนี้ทุกคน อ๋อไม่ใช่ศพเขายังมีชีวิตอยู่โอเคตกใจนึกว่าศพ ทำไมที่นี่มันมีแต่ความยุ่งเหยิงและความน่ากลัว ทุกคนว่าไหมตั้งแต่ไอ้มนุษย์หัวอีกาแล้วแหละเฮ้ย ผมก็ตกใจอี คนใส่ปีกเนี่ยข้างในนี้มีอะไรครับอ๋อมีสลาม ส่วนในนี้ก็เป็นห้องทดลองมนุษย์อีกานะฮะ นี่ไง มนุษย์อีกามันยังอยู่ข้างใน ทุกคนปิดซะอย่าให้มันออกมาถูกต้อง มันมีอันหนึ่งอะคล้ายๆกัน เอ้ย โอ้โหตัวอะไรเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยโอ้โหมนุษย์กินคนตัวสีขาว เฮ้ย มันหลุดออกมาเดี๋ยวเราจะรีบเข้าไปดูอีกใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะมันเป็นตัวอะไรอะยังไม่ทันได้เห็นเลยอะ นี่ครับมีคนปล่อย SCP ตัวนี้ออกมา นี่ฮะ096โหว่าทำไมมันมาฆ่าผมอยู่วิ่งมา100 เมตร มาฆ่าผมเลย นี่อะไรอะ SCP017 แล้วก็ SCP 966 เขาบอกว่าค่อนข้างอันตรายนะฮะ อุ้ย โอ้เชิดมนุษย์ล่องหนมนุษย์ล่องหนนั่นน่ะมีใครเห็นไหมนั่นน่ะตรงเมาส์อะตรงเมาส์อะมันวิ่งอยู่เนี่ยเห็นไหม โอ้ใครบอกมันไม่ทำร้ายเราใครบอกไม่ทำร้ายเราปิดปิด ไป ไป เปิดประตูก่อนเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูไอ้มนุษย์ล่องหนมันมา เดี๋ยวผมจุกก่อน เนี่ยเห็นละ ใครบอกไม่ทำร้ายเราปิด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  โอ้ อันตรายจริงเลย ผมจะไม่เข้ามาห้องนี้เด็ดขาดละ ไอ้มนุษย์ล่องหนแกทำร้ายฉัน แล้วก็ยังมีอะไรอีกเนี่ย อีกหลายห้องเลยที่ผมยังไม่ได้ไป ห้องนี้ผมเข้าไม่ได้นะครับ ข้างหน้ามี jump walling is SCP content jump โอ้โห โอ้โหทำไมมันห้องเป็นสีแดงอย่างเงี้ย เฮ้ย
You are now inside the SCP-087-B.
เฮ้ย
Please proceed with caution.
เฮ้ย อะไรอ่ะ อยู่เข้ามาข้างในได้ไงอ่ะ Come on Come on ปล่อยผมออกไป ปล่อยผมออกไป มองอะไรไม่เห็นเลย โอ้ มีไฟฉายให้ครับ โอ้โหโคตรมืดเลยครับ อุ้ย โอ้โหทำไมมืดอย่างเงี้ย แล้วก็วังเวงแล้วก็น่ากลัวด้วยครับเนี่ย ดูโอ้โหน่ากลัวมากมืดมาก ไม่มาแล้วได้ไหมอะกลับบ้านได้ไหมอะกลับบ้าน ไม่ได้เหรอไม่ตายสิฉันต้องเดินลงไปข้างล่างใช่ไหม ได้ เดี๋ยวพี่จะเดินพาน้องๆลงไปข้างล่างสุดให้ดูนะครับว่า เจออะไรอยู่ข้างในอะไม่ว่าจะอะไรจะอยู่ข้างในผมก็จะไม่กลัวนะฮะ ไป โอ้โหโคตรมืดแล้วก็น่ากลัวมากครับเนี่ยข้างล่างรออะไรเราอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยให้ตายสิ เฮ้ยไม่น่ามาเป็นพนักงานภารโรงที่นี่ตั้งแต่แรกเลย ไม่น่าเลยน่ากลัวมาก สิ่งที่อยู่ข้างในนั้น มันน่ากลัวและรอเราอยู่ ซึ่งเป็นอะไรไม่รู้ ผมกำลังจะเดินลงไป เดินลงไป เดินลงไป ความรู้สึกที่เดินลงไปนั้นผมรู้สึกว่า มันค่อยๆเย็นอากาศรอบๆตัวค่อยๆเย็นแล้วก็ เสียงที่ค่อนข้างมันจะแบบแสบหูนะ <gasps> เจอเป็นห้องสีแดงแล้วครับ ค่อยๆแสบหูเจ็บหูมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าหนาว <gasps> ใครอ่ะ เขาเป็นใครครับเนี่ย หายใจเสียงหายใจเขาแรงมาก เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยชิตไปแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วไฟอย่าดับนะเพื่อนไฟอย่าดับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อย่านะครับผมกันดีนะครับ ผมก็ดีนะครับใครหลงมาห้องนี้นะ <laughs> อยากให้น้องๆลองเล่นมากเลยครับใครที่ดูอยู่ถึงตรงนี้นะครับรบกวนนะฮะ กด13ให้ผมหน่อยพิมพ์13ให้ผมหน่อยผมอยากรู้ว่ามีใครดูถึงตอนนี้แล้วบ้างนะ มันทำให้ผมรู้สึกกดดันแล้วก็น่ากลัวมากนะ กด13เลยมา13กดมาเพื่อเป็นกำลังใจผมกด13แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะพิมพ์คำว่า13กดไลค์ให้ด้วยผมจะได้มีกำลังใจในการเดินลงไปต่อนะ นี่ผมไม่อยากเดินแล้วเนี่ยแล้วดูดิ ลงมากี่ชั้นแล้วก็ไม่รู้อะแล้วมันน่ากลัวมากอะ โฟยเอ้ย เฉียดเบ็ด แมวเฮ้ย เปิดไฟดิ เฮ้ย ยาวเป็นตัวอย่างนะครับคำอุทานเมื่อกี้เนี่ย ผมกลัวจริงไอเนี้ยกลัวจริง นะขอคนละไลค์หน่อย หัวใจเกือบวาย บันไดพิศวง บันไดแห่งความตายมั้ยนี่บันไดผีเฮ้ย สนิมหมอไม่เดินแล้วได้ไหมเลิกเล่นเกมแล้วได้ไหม ไม่เอาแล้วได้ไหมน่ากลัว บันไดสนิม บันไดสนิม ใครมันหัวเราะตรงนี้วะเนี่ยไอ้มันใครมาหัวเราะตรงนี้ ใครมันร้องไห้ตรงนี้ เฮ้ย อีเงาดำ อีเงาดำฆ่าฉันเลยเฮ้ย โอ้ จะเป็นลม จะเป็นลมผมไม่ไหวแล้วนะ ขอกำลังใจหน่อย ไม่ไหวแล้วครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า เหนื่อยมาก ไม่มาแล้วครับ SCP นี่กลัวมากครับเจอกันครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วบาย